เฮ้ยมันไม่เก็บของว่ะ
มันเก็บแต่พวก
อุ้ยเชี่ย สัตว์
น่าสนใจ
เฮ้ย DX เฮีย DX
ทิ้งที่อะไรดีวะ หนูมาแล้วมันมาแล้ว หนู
จะมาลูดกูเหรอ
หนู
มาปาระเบิด
เฮ้ย
จะมาลูดกูเหรอพี่ชาย เร็วไป10 ปีน้อง
มาอยู่ชั้นบนอยู่ชั้นบนระวังหลัง
มันอยู่ในโพสต์เป็นเวลาครึ่งวันละยังไม่ได้ทำเฮียอะไรเลย
ออกไปตายเลยมั้ย มันมามันรวมกัน
ขึ้นบ้านอู่ไปขึ้นบ้านอู่ไป
ตีได้ไหมน้องเล่นไม่เป็น
บ้านอู่คือนี่เหรอ
เออ
เราไม่มีอำนาจในการ
หนูมึงดูหนูตัวเปล่าไอ้ล้น
มันต้องมีกันเวทปะ
มีกันเวทใหญ่อ่ะไอ้กันเวทที่มันเป็นเกาะทองอ่ะ เพราะว่าเกาะ เออ
หนู มันจะขึ้นมายิงกูมึงดู เชี่ยกูเห็นมันไอ้สัตว์ เฮ้ยมันจะยิงกู มันยิงกูแล้ว
ตัวเปล่าเองนะมึงสวนหัวมันอ่ะ
สวนหัวเนี่ยมึงดูสภาพตัวกูก่อน
กูบอกเลยตาเนี้ยไนท์เบิ่มเบิ่มอ่ะเบิ่มเบิ่มแบบคือลื้อคือลื้ออ่ะ
เฮ้ยมีมาหลังมึงอีก
ไนท์แบบเบิ่มเบิ่ม
แล้วถ้ามันขึ้นมาล่ะกูทำไงเนี่ย
โอ้มันก็ยิงมันดิมันไม่มีที่หลบ
นี้หด
มันยิงทะลุตีนมึงอ่ะ
เออ
มึงรอสวนเลยนะถ้ามันขึ้นมายิงอ่ะมึงต้องสวนเลยไม่งั้นมึงตายนะ ไม่ใช่พอมันโผล่หัวมาปุ๊บมึงขึ้นสวนอ่ะแล้วมึงจะมอง
ไอ้เหี้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็นมันบังอ่ะ
โอ้ยิงที่รู้สมองตาย
เห็นไหมมันยิงตีนมึง
ดิดแม่งเลยสัตว์
มีปืนแผล
เออดิดไปเข้าเซิร์ฟอื่นแล้วก็ไปหายา ไอ้เหี้ยดิดโคตรโหดอ่ะอย่างตึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยดิดแม่งเลยสัตว์เอ้ยตกเมื่อกี้ไว้ยิงไม่ได้กระโดดลงมาดิดเลย คือปั๊มเลือดเสร็จแล้วไอ้สัตว์ เออ ฮัลโหลมีใครอยู่ในเควิวหรือเปล่า เอาของไปเนี่ยเอามาเอาของก่อนเร็วจะลงบวกจะไปลงบวกเอาของก่อน
ขอทักไปหาพี่คิงก็
เอา
ให้
เดี๋ยวนึงนะ
ที่มีอำนาจจัดการเลยครับ
เดเทดแม่งเล่นมิลมาโคตรดีเลยเฮียแต่แมปอื่นแม่งกูรู้สึกว่าเฉยๆว่ะไอ้เฮียเผลอๆพลาดด้วยซ้ำ
damage แรง
เม็ดข้าวอีสานน่ะยาวเป็น10 เมตรเลยนะมึงไงพี่อ่ะอย่าดูถูก
บ้านมึงกว้างชิบหายเลย
เฮ้ยมันกระโดดยองแยงอยู่อ่ะ เฮ้ยมันจะมาพุทธมันจะมาพุทธ
แล้วออกดิสทำพี่อะไรไม่ปิดกล้อง
มันจะมาพุทธ shut up ก่อน shut up ก่อนพวกมึงอ่ะ
ปิดกล้องไม่กดออกดิสไอ้เหี้ย
shut up ก่อน
มันง่ายดีไงเฮีย
ตรงนี้มันเห็นมึงดิ
มันเห็น
แค่นั้นเลย
มันเห็นกูบอกแล้ว
แล้วทำไงอ่ะ
มาเก็บา
แทนที่มึงจะไปยืนซ้าย
มาเก็ตไงมา
เก็ตยืนขวา
เฮ้ยเฮ้ย ควยหนึ่งศพ
แต่มึงก็ไม่มียา
เออกูจะตายก่อนกูดิดออกเลยไหม ดิดออกไหม
เออดิดไปหายาต่อ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเย้
มึงกล้าเข้าหรอ
เย้ย
ห้องมีโกโก้นะมาดูเปล่า
ไอ้ปู
ดิดเลยสัตว์
อ๋อเอบีหน่อย
เหี้ย
ฮะ
เอือ
เลือดชนะก็ไม่ชนะได้บอ
ติ่งชิบหายไววอด
หัวใจผีคิดฮอดเจ้า
ไอ้ป่า
ขึ้นได้ข้างหลัง
ขึ้นไม่ได้มันปราบไอ้เหี้ยไม่งั้นมีคนเอ้ยผีตาย
ถ้ามึงอยากไม่อยากแดก
หยุดหยุดหยุด เสียงมาแล้ว เสียงมาแล้ว
ไม่ได้ยินเสียงมึงหรือเปล่าเคน
เนี่ยมันมาแล้วไอ้เหี้ยเอาปืนอะไรดีนุ
ไม่มันได้ยินเสียงมึงหรือเปล่า
ได้ยินเอาปืนอะไรรูด ระหว่าง P90 กับ AK
P90 นี่แหละ
P90
เหี้ยตื่นเต้นว่ะ
ทำไมกูไม่ได้ยินเอ้ยรอจังหวะมันกระโดดเข้ามา ใส่เลยใส่เลย
NewZ
เฮ้ย
สวย
เอา
เฮ้ย
สีเฉย
ไอ้เหี้ยกูรอแบบเล่นแล้วดูมึงเอ้ยไอ้นี่มันโผล่แขนหน้าหัวยิงได้นะ
เฮ้ยเอาไงดีวะเอาไงดีเอาไงดี
บังเกอร์ดิบังเกอร์ดิบังเกอร์
ให้แตกเลย
เฮ้ยมันหนีมันหนีเอ้ยไอ้เหี้ยไอ้ใจสอ
อ้าว
มันก็ไม่มีของมันไม่มีของไอ้เหี้ย
แล้วกูก็ตีได้ไหม
ไม่แม่งแบบใจสอชิบหายไอ้เหี้ยมันรู้ว่าสู้ไอ้เหี้ยเคนไม่ได้แม่งวิ่งหนีสุดท้ายแตกไอ้เหี้ย
อ้าวแต่มันมียา
ของไอ้เหี้ยเลย
ไม่มันไม่มีของมันหนีทำไม
มีแค่นี้เอง
ขอบคุณที่รับชมนะครับก็เดี๋ยวจะมีคลิปอะไรก็ไม่รู้ออกมาเรื่อยๆก็อย่าลืมกด Subscribe หรือไม่ต้องกดก็ได้กดไลค์อย่างเดียวก็ได้หรือถ้าไม่กดอีกคอมเมนต์ก็ได้จะได้รู้ว่ามีคนดู ขอบคุณมาก